ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Robinson Jeans Week นะคะที่ให้เกียรติพวกเราสองคน
มี
แล้วก็ได้มาออกงานได้มาเจอแฟนๆวันนี้
หมายถึงใครนะครับ อ๋อ เป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้โหแบบว่ามารอดูการเดินแบบเดินแบบของเราด้วยคู่เรา
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจจริงๆต้องขอบคุณ เอ่อชาวเจแลนด์ทุกคนที่ บางคนถึงขั้นหนีงานเพื่อมาดูพวกเรา ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาให้กำลังใจกัน
เออจูนเป็นคนที่ชอบแบบว่า match กับลุคยีนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วป่ะเพราะว่าเห็น
ชอบที่สุด
เราจะเป็นแบบคนนำเทรนด์ให้การแต่งตัว
ชอบมาก คือเป็นเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้ว โดยปกติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีแจ็คเก็ตคลุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ซึ่งจูนรู้สึกว่า พอมันเป็นจีนอ่ะ มันมัน match ได้หลายลุค
อืม
จะเป็นแบบ casual everyday look อะไรต่างๆ ก็คือมันก็มันก็ง่าย
ใช่ ชอบเหมือนกันเพราะโดยปกติแล้วเราชอบใส่ยีนอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามันมันมีความเป็นเราอ่ะ มันแบบทำขยับตัวอะไรก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย แล้วซึ่งวันนี้นะคะ เราสองคนก็ได้ใส่ของแบรนด์สลันด้วยก็เป็นแบบรู้สึกว่าชอบมากยีนเขาใส่สบายมากๆค่ะ
วันนี้ Enjoy จะเดินให้สับเลยเออ
ใช่
เออ
ถ้าอยากให้สาวๆช่วยฝากงานนี้หน่อยครับเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ารวมเป็นสุดรวมในยีน
ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ Robinson Super Jeans Week นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น
รวมจีน
เป็นรวมจีนที่เยอะมากๆ
ใช่ ใช่ นอกจากรวมจีนแล้วนะคะ วันนี้เขาก็ยังมีแบบเซลล์มีลด
อืม
เยอะมากๆค่ะ
ใช่
ก็อย่าลืมมาช็อปกัน
เรียกได้ว่าช็อปไปยังไง ซื้อไปอะค่ะคุ้มแน่นอน เพราะว่าเราได้ใส่อยู่แล้ว
ใช่
ฝากได้ค่ะ
ถ้าเห็นว่าจะมี fan meet เกิดขึ้นแล้ว
แบรนด์นี้
ใช่
ยาแบรนด์นี้ยา
เดี๋ยว เดี๋ยว เอออาจจะเป็นยังไงบ้างครับความตื่นเต้นกับการเตรียมตัว
เรียกได้ว่าขั้นสุด
เพราะว่ามันเป็นแฟนมีตครั้งแรกแล้วก็ใหญ่มากๆของพวกเรา
ครั้งแรก ครั้งแรกที่จัดที่ไทยด้วยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็พวกเราก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบซ้อมใช่ค่ะ
แต่ละคนจะเป็นมี part อะไรที่ทำให้แฟนๆต้องแบบเซอร์ไพรส์หรือทึ่งไหมครับ
เออถ้าบอกก็คือไม่เซอร์ไพรส์เลยค่ะ ถ้าบอกก็คือบอก
แต่ว่า spoil ได้
เอาบอกได้ไหมว่ามี guest อะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
เกส
ใช
เราวางธีมไว้ยังไงก่อนอ่า
่
fan meet นี้เราวางธีมไว้ยังไง
เป็น feel แบบว่า
เป็นตัวซีค่ะ
เป็นจิวเวลแบบ
เป็นเอ่อเล่นด้วยตัว J ของเรา เพราะว่าเราจูนจอยเจแลนใช่เราก็เลยเอาตัว
อ่า
J มาเล่นเป็นแบบ journey
มีทั้งมีทั้งหมดห้า part
ใช่
สี่ถึงห้า part นะคะใช่
ซึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวหนักเหมือนกัน
สู้มากค่ะบอกเลยใช่เพราะเราตื่นเต้นมาก
ถูกมาก
เพราะว่ามันมันใหญ่แล้วก็เราก็อยากจะเจอทุกคนอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
พักคู่พามาเอาอะไรมาเสิร์ฟครับลองเล่นเต้นอะไรครบเลยปะ
ไม่มอดโอ้ยไม่โอ้
โอ้ยบอกได้มันเป็นรวมๆมันเป็นรวม
fan meet มันต้องมีอยู่แล้วเนี่ย
โหนี่หลอกถามนี่นา
นี่ พี่สาวหนูเสียงดีขนาดนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วเออ
เออ น้องสาวหนูเต้นสับขนาดนี้ก็ต้องเสิร์ฟอยู่แล้ว
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ฉีดยากันเองใช่ไหม
ไม่
เตรียมตัว
ให้กำลังใจกันค่ะ
เตรียมตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้
หรือว่าเพิ่งเริ่มเริ่ม
เริ่ม
เริ่ม
ใช่
เริ่มค่ะ
เริ่ม
ตอนนี้เราพวกเราก็มีถ่ายภาพนิ่งค่ะใช่ภาพนิ่งไปแล้ว
แม่ใช่
ก็ก็รอดูก็อยากให้ทุกคนแบบ
อ่า
มาเป็นกำลังใจให้พวกเรา มาซื้อบัตรกันเยอะๆมาดูพวกเรากันเยอะๆค่ะ
ก็คือจะจะแสดงเมื่อไหร่อะคะที่ไหนยังไง
ตอนนี้
ยี่สิบธันวาคมค่ะที่ยูเนียนยูเนียนมอลยูเนียนฮอลใช่ค่ะ
เกือบ
รับรองว่าเสิร์ชแน่นอน
เกือบสองเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกือบสองเดือนเตรียมตัว
ใช่ค่ะ
มีเวลาเหลือ
เหลือๆแต่ว่าเราก็อยู่ในช่วงที่เราต้อง workshop special อี พีด้วย
ๆอ่า
ใช่ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มันมีเวิร์กช็อปมีซ้อมอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆเลยค่ะ
อืม ต้องแยกร่างยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมกับช่วงนี้
สนุกมาก สนุกมาก เหนื่อย เหนื่อยแต่เราแบบเรา enjoy อ่ะ เออ มันเป็นการเหนื่อยที่มีความสุขมากๆ
เออ
เราก็รู้สึกว่า happy ค่ะ ถึงเราเหนื่อยเราก็อยากให้แฟนๆมาเจอพวกเรา มีมามอบความสุขให้กันละกันค่ะ
อ่ะฝากอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยทิ้งท้ายอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยแฟน
ค่ะ ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ เอ็นจอย - จูน ในงาน fan meet วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ที่ Union Mall Union Hall นะคะ ก็มาหาพวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราอยากเจอทุกคนค่ะ
และอีกอย่างที่จะบอกก็คือพวกเราสองคนคือทุ่มเทแล้วก็เต็มที่มากๆฝากด้วยนะคะมาหาพวกเราเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขายบัตรเมื่อไหร่นะลูก
ขายบัตรวันยัง อ๋อ
ขายบัตรเดือนพฤศจิกาค่ะแต่วันไหนเดี๋ยวพวกเราจะแจ้ง
ๆเออ
ก็ทุกคนสามารถไปติดตาม
ติดตามโซเชียล
ได้ที่ Conversation Thailand นะคะ
ใช่
โอเค
ก็มาดูเนาะนอกจากมาดูคู่เราก็มาดูว่าเกสของเรา
เกเป็นใคร
ได
จะเป็นใคร
้
เมื่อกี้เราหลุดแล้ว
แต่เกสสับแน่นอน
แต่บอกเลยว่าแบบเกรทแบบเลิศเลยล่ะค่ะ
อ่า
เออ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
โอเคอ่ะสองสาว insert ค่ะ
ขอบคุณค่ะ